นี่ขนาดเข้าหน้าร้อนแล้วนะ แต่ก็ยังมีฝนตกอยู่ประปราย
แล้วความเป็นแม่ของสองหมาถ้าฝนตกก็จะไม่กล้าออกไปไหนเลย
มักจะคิดเผื่อเหตุการณ์ล่วงหน้าไว้เสมอ เช่นลมพัดแรง กิ่งไม้เกี่ยวสายไฟเบอร์ขาด รถชนเสากลัวเน็ตล่ม ทำให้ดูสองหมาผ่านกล้องวงจรปิดไม่ได้ สุดท้ายก็เลยเลือกอยู่บ้านกับสองหมาเพื่อความสบายใจ แต่ความเป็นตัวมัมเรื่องการดูแลสองหมา ก็หาวิธีแก้จนได้นั่นแหละ สมัครแพ็กเกจเน็ต True Online เพิ่มไปเลย
แพ็กเกจนี้ตอบโจทย์แม่หมาแบบเราสุดๆเคยเห็นที่ไหนนะที่มีเราเตอร์สองระบบในเครื่องเดียว
ไม่
ซึ่งถ้าเกิดเหตุขัดข้องกับสายไฟเบอร์เราเตอร์จะสลับไปใช้สัญญาณสำรองจากอินเทอร์เน็ตมือถือ
เรา
คือเล่นเน็ตได้ต่อเนื่องไปเลย ไม่ต้องเชื่อมต่อ
ไม่
Wi-Fi แล้วก็ไม่ต้องเชื่อมต่อ Hotspot แล้วตอนที่ต้องสลับสัญญาณก็ไม่มีสะดุดชอบสุดๆ
ที่
คือไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติม จ่ายแค่เดือนละ หกร้อยเก้าสิบ บาทเอง แล้วยิ่งซื้อช่วงเนี้ยได้โปรพิเศษด้วย แถมได้ up speed เพิ่มตั้ง ยี่สิบสี่ เดือน ใครจะไม่ซื้อล่ะ
สมัครได้ที่ True Shop หรือ ดี แท็ก Shop ทุกสาขา
ทีนี้จะออกไปไหนก็สบายใจละ แค่ส่งสองหมาเข้านอนในห้องแอร์ฉ่ำๆก็พอ ง่ายจบตอบโจทย์แม่หมาอย่างเราเนอะ
คิดถึงก็แค่เปิดกล้องวงจรปิดดู เน็ตดีไม่มีสะดุดบอกพิกัดอีกที สมัครที่ True Shop หรือ ดี แท็ก Shop ทุกสาขาโทร
หรือ
ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์รีบเลย
ศูนย์
ช่วงนี้โปรเพียบ